ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับการคาดการณ์นะครับจะมีใครกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week ทุกคนหรือว่า POTW นักเตะโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็มาไล่เรียงแพ็คเก่ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คล่าสุดที่กำลังจะหมดไปนะครับก็สัปดาห์ล่าสุดนะครับทุกคนมีมาทั้งหมด สอง รูปแบบเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับแล้วก็ Player of the Week ของการ์ดสีม่วงหรือว่า UEFA Champions League นะครับ ก็ทั้งสองแพ็คนี้นะครับก็จะหมดอายุแล้วเช่นกันหลังการอัปเดตนะครับก็เรามาดูการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับการคาดการณ์คร่าวๆคือในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้และก็โรดิโกเดเปานะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้ทุกคนโรดิโกเดเปานะครับเปรยากินี่ทุกคนเบรลจอห์นสันนะครับแล้วก็มีผู้รักษาประตูของลาซิโอนะครับลูคัสบาสเกวสทุกคนคูดูสนะครับผมแล้วก็มีโดมินิกโซเลงเก้นะครับผมแล้วก็เลมิน่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สมมุติว่าถ้ามันมาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูค่าพลังคร่าวๆของนักเตะที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มมาที่คนแรกเป็นทางฝั่งของลูคัสบาสเกวสจากเรอัลมาดริดนะครับ มาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ และต่อมาเป็นคูดูสนะครับผมมาตำแหน่งของวิงแบ็คฝั่งขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เช่นกันนะครับสำหรับคูดูส และคนต่อมาเป็นเบเดลจอห์นสันจากทอตแนมฮอสเปอร์นะครับตำแหน่งของวิงแบ็คฝั่งขวาเช่นกันนะทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ และคนต่อมาเป็นเปรเยกินี่จาก เอ เอส โรม่าคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับและต่อมาก็คือโรดิโกเดเปานะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับสำหรับโรดิโกเดเปาแล้วก็ปิดท้ายด้วย ประธานเป้ทุกคนหรือว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับคิลิยันเอ็มบัปเป้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Player of the Week นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าสมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีและมีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆและคนไอเทมอัพเลเวลไอเทมอัพสกิลนะครับผมแล้วก็การแจกฟรีไอเทมเชนเดียวการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.